รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ ต้อน
ะ
ะ
รับเข้าสู่ Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดัง สวัสดีพี่อ้อยพี่ฉอดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเรามาเป็นคู่ๆ แล้วดูสิ
อยู่สีชมพูเริ่มมาเลยทีเดียว
พยายามให้มันแบบว่า
ถูกเลยเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนต้องบอกว่าโลกเป็นสีชมพูแน่นอน
ธีมความรักธีมความรัก
แต่ผมว่าโลกเขาเป็นสีชมพูมาพักใหญ่แล้วล่ะฮะ
ค่ะ
ใหญ่มาก ยาวนานมาก มาราธอนมาก จนหลายๆคนบอก เมื่อไหร่จะแต่งสักทีระหว่างผู้จัดละครกับนักแสดงที่กว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครซะอีก
อืม
เดี๋ยววันนี้ครับมาเปิดใจทั้งสองคนเลยครับ คุณตู่ปิยวดี มาลีนนท์และคุณมาวินทวีผลครั
เย้
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
นี่
เห็นปุ๊บแล้วคิดถึงแบบซีรีส์เกาหลีเพิ่งดูแล้วติดใจมากเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
พี่คิดถึงโกมุนยองมากเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้บอกพี่อ้อย
ใช่ใช่ที่บุคลิกแบบว่า
โกมุนยอง
ดูโกมุนยองมาก เลย
It's okay to not be okay ค่ะ
นะคะเห็นค่ะ
ก่อนอื่นยังไงก็ต้องแสดงความยินดีก่อนนะฮะ
ใช
ใช่
กับ
่
ใช่
ว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้า
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ค่
สาว
ขอบคุณมากครับขอบ
ยินดีด้วยนะค
ะยินดีด้วยค่ะ
คุณครับ
ะ
ตอนนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนอย่างนี้แหละฮะเดิน
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่
เข้ามาแสดงความยินดีแสดงความยินดี
ค่ะ
ใช่
จะบอกว่าเป็นการขอแต่งงานที่เป็น
ครับ
Talk of the Town มาก ๆ จริง ๆ
ครับผม
ได้เลิกแต่งงานที่ชัดเจนแน่นอนคือวันที่
20 ธันวาค่ะมั่นแล้วก็ฉลองเป็นปีหน้าเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
28 กุมภา
พอเป็นนามสกุลมาลีนนท์ทุกคนจะต้องคาดหวังว่าสินสอดเนี่ยจะต้องแบบโหยร้อยล้านพันล้านเปล่าวะ
ทำยังไงดีมาวิน
มาแต่ตัวกับหัวใจนี่แหละครับ ผมมีแค่นี้จริงๆครับผมโชคดีครับที่ได้เขามาเป็นแฟนและเป็นคู่ของผมผมนี่คือโชคดีสุดแล้วในชีวิต สินสอดทำเท่าที่ทำได้เพราะว่าผมตัวคนเดียวคือที่บ้านผมบอกที่บ้านเลยว่าไม่ต้องอะไรผมเลยเพราะว่าให้พี่ชายพี่สาวไปเพราะบ้านผมก็ฐานะปานกลางไม่ได้มีอะไรมากผมทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวแล้วเราทำมาด้วยกันสองคนรู้สึกว่าผมอาจจะไม่มีเขาไม่เยอะมากเหมือนคนอื่นเขาแต่ผมเชื่อว่าตลอดชีวิตผมให้เขาได้เต็มที่แน่นอนครับก็ได้ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ก็จริงๆบอกเขาเองว่าไม่ต้องซีเรียสนะเรื่องสินสอดรู้ว่าเขาต้องเครียดเรื่องนี้
ประมาณนี้ ฮะ อืม
ค่ะ
เพราะมันเหมือนเป็น อะไรนะเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขา
อืม
อืม
ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งกับเขาเพราะว่าเงิน100 ล้าน
อืม
เราแต่งกับเขาเพราะว่ารู้ว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมโชคดีครับผมโชคดี
คบกันมากี่ปี ยาวนานแค่ไหนกว่าจะถึงวันที่เราตัดสินใจ คุกเข่าขอเขาแต่งงาน
10 ปีเต็มๆครับพี่ครับ
ปี
10 ปีเต็มๆครับ
เพื่อนบางคนแต่งงานมีลูกไปแล้วอ่ะ10 ปี
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วรอบตัวนี่ ทายาทเพียบ
ค่ะ
ขยายอาณาจักรกันเต็มไปหมดแล้วฮะ
ค่ะ แต่พอย้อนกลับไปแล้วคุณตู่แบบคิดว่าแบบเฮ้ยไม่เคยคิดว่าจะมาถึงวันนี้ได้
คือก่อนหน้านี้ค่ะวินเขาจะเป็นเขาเรียกว่าไงเดียงานของวินเขาไม่ได้สม่ำคือเป็นดาราเป็นในแบบ
อืม
งานมันก็จะเข้ามาแบบมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ช่วงเนี้ยค่ะจนกระทั่งเนี่ยมาทำเรื่องอาหารเนี่ยนะคะมันเหมือนแบบเราได้กำหนดชีวิตตัวเองแล้วอะว่าแบบเราจะทำอันนี้
ค่ะ
คือเราสามารถคาดเขาเรียกว่าอะไรคาดการรายได้รายเดือนได้อะเมื่อก่อนมันไม่สามารถเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันเป็นบล็อกเกอร์แล้วแบบรู้สึกว่าแบบ
อืม
เริ่มมีเงินเก็บเริ่มมีรายได้สม่ำเสมอ ความหวังมันก็เลยมีมากขึ้นค่ะพี่ฉอดก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบบางเดือนมีบางเดือนบางหลายๆเดือน
ไม่มี
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเคยคุยกับเขาเหมือนกันว่า
ฮะ ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็อยู่กันไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้เพราะว่า ยังไงเดียวคะตู่เคยบอกเขาว่า จริงๆแต่งเลยก็ได้นะคือตู่ออกให้หมดเลยก็ได้แต่ตู่รู้ว่ามัน เขาเองเขาก็จะไม่ได้ happy ตรงนั้นตู่ก็รู้สึกว่าถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆเราก็อยู่กันไปอย่างนี้ก็มีความสุขดี
ยังไง
เพราะว่าเอาจริงๆนะเรากำลังพูดถึงงานแต่งงานของ
ชาร์จหนักมากครับ
จะเรียกว่าอะไรดีคะตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งนะคือพูดถึงว่าคำว่าขออนุญาตด้วยแบบความเป็นมาลีนนท์น่ะเราไม่น่าจะต้องมานั่งพูดกันถึงเรื่องว่าแบบไม่รู้เลยว่าจะ มีตังแต่งงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฟังดูแบบว่า
อืม ครับ
ย้อนหลังกลับไปหน่อยค่ะตอนเจอกันใหม่ๆอะค่ะเจอกันได้ยังไงอะคะ
ครับ ครับถ้าเอาเรื่องจริงเลยคือผมเจอเขาที่ร้านหมอฟันครับเมื่อประมาณ11ปีที่แล้ว12ปีที่แล้วตอนนั้นเขาอยู่ที่บันไดชั้น2ผมกำลังจะขึ้นไปตรวจฟัน
ค่ะ เห็นไหมว่าเขาอธิบายอะไรเป็นภาพจริงๆค่ะ
ใช่ พอเขาเดินลงมาเสร็จผมแบบโอ้โหแสงออร่าเรืองรองนี่แหละที่ใช่เลยแล้วก็ไม่รู้เขาเป็นใคร
ค่ะ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
พี่อั๋นไม่รู้
อ๋อเหรอ
ผมไม่รู้
เธอไปอยู่ไหนมาก่อน
ฉันก็
เออ <laughs> สำคัญอยู่ตรงไหนมา
ฉันอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ฉันไม่ค่อยได้เข้าช่องไง
เออค่ะ
ก็แบบก็มองโอ้โหผู้หญิงที่สวยจังเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเขาน่ารักขนาดนี้วะก็คิดในใจแต่ก็ไม่ได้พูดเพราะว่าข้างหลังเราก็แฟนเก่าอยู่ตรงนู้น
คือมองนะเขาเล่าให้ฟังว่ามองจนแฟนเก่าเขาเหมือนรู้เลยอะว่ามองผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่แน่ๆอะไร
ค้อนใส่รู้เลยว่าแบบ สะดุดเลย
อ๋อแปลว่า
เงี้ย
อะไรเงี้ย
วันนั้นที่เราไปเราไม่ได้โสดถูกไหม
ตอนนั้นมีแฟนอยู่
ไม่โสดครับไม่โสดไม่
แฟน
อ่า
โสด
มานั่งรออยู่
มานั่งรออยู่แต่ก็อดสายตาไม่ได้เพราะว่าเขาออร่าเขาขาวเหลือเกิน
อ๋อโอเค
ค่ะ
ผมก็มองไปเสร็จแล้วก็เดินสวนกันพอเข้าห้องหมอฟันผมก็ถามพี่หมอโดมว่าพี่หมอนั่นใครอ่ะบอกไอ้บ้านั่นลูกนายแกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้จัก
ผมไม่รู้จริงๆครับพี่ว่าเขาเป็นลูกนายผมเลยกลับมานั่งเปิดว่ามีนายกี่ท่านมีทายาทกี่คนเขาอยู่
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมาวินก็คืออยู่ในสังกัดของช่อง3 อยู่ตอนนั้น
ตำแหน่งไหนเลยไง ใช่ครับอยู่สังกัดตอนนั้นผมอยู่ของพี่น้องฉัตรชัยครับ
อื
แล้วผม
อ๋อ
ม
ไม่ค่อยได้เข้าไปผมไม่ใช่เด็กเซ็นตรงโดยช่องก็เลยไม่ค่อยได้เข้าช่องเท่าไหร่ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยมาทำข้อมูลอ๋อแบบนี้เราจะ
ถึงกับทำข้อมูลนะเรียกว่าเป
เออเออิ
ด research ดู
ใช่รู้ว่าเราจะสามารถเจอเขาได้ตามงานไหนอ๋อตามงานเลี้ยงช่องงานครอบครัวช่องเราจะได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แฟนอยู่ข้างนอกนะ
นั่นแฟนก็ไม่อยู่ด้วยกันครับต่างคนต่างแยกผมก็มีเวลาทำการบ้านผมไปครับอะไรอย่างงี้
อ๋อ ทำการบ้านไปค่ะ
ฮะแต่ตอนสมัยนั้นมันคบแบบเพื่อนมากกว่ามันช่วงมหาลัยก็ยังไม่ได้มองอนาคตอะไรครับ
อืม ค่ะค่ะ
ในวันนั้นคุณตู่จำได้ไหมว่ามีผู้ชายคนนี้เดินสวนอยู่หรือรู้จักเขาไหม หรือไม่มีภาพนี้เลย
เรียกว่าไม่เห็นไม่มีโมเมนต์นั้นเลยค่ะศูนย์ ศูนย์เหมือนภาพจอดับแบบไม่รู้เลย
ดูทำหน้า เธอไม่อยู่ในสายตาเขา
ไม่
ไม่อยู่เลยครับพี่แต่ว่าเขาเดินผ่านที่เขาหอมมากกี่ตัวจำแม่นเลยมากเลย
เลย
หอมยังฟุ้งติดอยู่เลย
ค่ะ
นี่เป็นการเดินสวนกันที่คนคนนี้คิดไม่ซื่ออย่างรุนแรงมากเลยเนาะ
เออเออเออ
ทั้งหอมทั้งมองทั้งจ้องแล้วจะ
ผมเป็น
ใช่
กลับไปทำการบ้านทำ
ทั้งขาว
คนชัดเจนมากครับในสิ่งที่คิดอยู่ครับพี่
เออ
ฮะ
เหมือนเราได้ดูซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งเลยเนาะแต่คราวนี้พอบอกว่าคำว่าเป็นลูกนายปั๊บ
ครับ
พอได้ยินคำว่าลูกนายปั๊บรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขนลุกสิครับ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่รีเสิร์ชแล้วก็รู้ว่าเจอเขาก็แอบมองอยู่ห่างๆชะโงกมองมองไปก็ยิ้มไปยิ้มไปเพลินอะไรอย่างเงี้ยฮะมีความสุขได้แค่นั้น
อืม ค่ะ
จนบางงานครอบครัวช่อง3ครับเมื่อ10 ปีที่แล้วได้มีโอกาสไปแล้วก็ตอนนั้นก็สะกิดให้น้องดูว่านี่ลูกนาย แอบชอบแอบชอบก็บอกไปตอนนั้นเราก็โสดเนาะก็แอบชอบแอบชอบบอกเอาพี่คุยดิจะบ้าเลยก็ตายหรอกก็นั่งดูอยู่ห่างแล้วเป็นจังหวะที่เขาอะจะหานักแสดงมาเล่นในละครเรื่องใหม่เขาอยู่เขาก็มองมาที่ผมเขาชี้ชี้ชี้เราก็นึกว่าชี้ใครวะข้างหลังไม่มีนี่หว่าเลยเราเงี้ยพอเขาค่อยๆคานเข่าเข้ามา
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครคานมา
มันเลย เขาคานเข่าเข้ามามันเลยเป็นภาพโม้ผมจริงไม่ได้หรอกก็แค่คานเพราะครอบครัว
ไม่ก็งานครอบครั
ครอบครูครับ
วเขาก็ต้องคลานกันทั้งนั้นแหละ
ก็ต้องคานเข่าหมดแหละครับมันยืนเห่นือครูไม่ได้ครับก็เลย
ใช
ค่ะ
คานเข่าเข้ามาก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ดูสนุกกับมโนดีนะคะเหมือนกับรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่งคลานเข่าเข้ามาหาเลยไง
โอ้โหผมมโนมากครับ มโนมากครับ
ชอบเล่าแบบนี้ค่ะชอบเล่าว่าเราคานเข่าเข้าไปทุกคนก็ฮอเหรอ
เล่าแบบนี้ครับ มันได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตแหละครับ
ครอบครัว
ก็คือตอนนั้นคือยังไงคะถึงได้รู้สึกว่าจะชวนเขามาเล่นละคร
ได้แค่นั้นแหละครับ
ตอนนั้นดูทำละครอยู่แล้วก็มีตัวละครตัวหนึ่งยังหาคนเล่นไม่ได้ค่ะก็มองไปเห็นเขาพอดีค่ะก็เลยถามโปรดิวเซอร์ว่าแบบคนนี้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวที่เราหาอยู่เขาบอกพอได้นะพอเขาบอกพอได้เสร็จว่าเดี๋ยวคุยเอง
ค่ะ อืม
ก็เลยคานเข่านั่นแหละค่ะไปคุยกับเขา
แล้วก็มีถ่ายรูปคู่กันครับแล้วคราวนี้ จังหวะเดียวในชีวิตถ้าไม่คุยไม่รู้จะคุยตอนไหนแล้ว
ไปถ่ายรูปคู่ได้ยังไงอะคะ
ก็เหมือนกับว่า ถ่ายรูปคู่เพื่อจะได้เอาไปให้ทีมเขาดูไงฮะว่า
อ๋อคนเนี้ยได้ไหม
นักแสดงคนนี้ได้ไหมผ่านไหมพอไหวหรือเปล่าเอามาแคสไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยถามว่าแล้วผมจะรูปคู่จากคุณตู่ยังไงล่ะครับ
อืม
จริงๆคือก็ให้ลูกน้องเขาส่งให้ก็ได้แต่ผมก็แถไปเรื่อยไงฮะเขาก็บอกว่าเดี๋ยว
อืม
อ๋อ
ให้ลูกน้องส่งผมก็เลยเขาก็หันหลังกลับไปผมก็คิดเอาว่าอีกสักดอกแล้วกันแล้วบอกว่าคุณตู่ครับดัดฟันเสร็จแล้วเหรอครับ
นี
นั่นแห่ละเขาก็เลย
อ๋อเหรอ
เราก็เลยงงว่า
ผมยิงมุกนี้ใส่เลยครับยิงมุกนี้เลย
ใช่เราก็เลยงงว่าอ้าวรู้ได้ไงเรา
เอาทำไมรู้
เพิ่งดัดเสร็จจริงๆอะค่ะก็เลยงงว่าอ้าวเรารู้ได้ยังไงว่าเราเพิ่งจะดัดฟันเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ก็เลยชวนเขาคุยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยทำไมถึงรู้อ๋อเราหาหมอฟันที่เดียวกันนู่นนี่นี่นี่นะใช่
ก็เลยมีการสนทนาต่อ
ใช่
ครับ
กัน
ก็เลยเริ่มคุย
ผมก็เลยสมัยนั้นบีบีควักบีบีออกมาแล้วก็ขอพินคุณตู่ได้ไหมครับจะส่งรูปให้ผมได้ทางนี้
อ๋อ
อืม
เขาแสบอยู่นะ เขาเป็นเขาแสบอยู่นะเขาเนียนค่ะ
แต่ก็เนียนนะแต่ก็เนียน
กลับบ้านนี่เรียกว่าเพ้อเลยพี่
เห
โอ้โห
<laughs>
รอ
นั่งมองพินบีบีเขาจะถามเขาว่ายังไงดีจะอะไรยังไงดีคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาส่งรูปมาให้ไหมคะ
เขาส่งมาให้ครับ
ส่ง
ค่ะ
แล้วผมก็ถามเขากลับไปด้วยความที่เรียนเอกแบบภาษาอังกฤษง่อยมากก็ส่งไปว่า Do you like cat
ชอบแมวไหมเนี่ยเหรอ
ชอบแมวไหม
ดูไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องประเด็น
ซึ่ง ไม่เกี่ยวแล้วตู่ก็งงมากว่าแบบคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
คือเขาเลี้ยงแมวเท่านั้นแหละ
แล้วเขาก็ตอบเขาเลี้ยงแมวแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า
ค่ะค่ะ
yes เขาบอกชอบเหมือนกันผมไปส่งให้เพื่อนดูเขาชอบแมวเหมือนกูเลยจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวเลยเลยครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยครับสายมโนไงครับมโนไป
เออ
มโนล้วนเลย
แต่ในช่วงนั้นเองตัวเองก็เจอวิกฤตอยู่ไม่ใช่น้อย
ใช่ครับใช่ครับเจอวิกฤตเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เรางานเดินแบบเขาเริ่มมีเอาพวกแบบว่าดาราที่เป็นตัวแม่เหล็กมาแทนที่จากเมื่อก่อนพอเราเดินแบบปุ๊บเราจะได้ค่าจ้างสมมติอ่ะก็
ค่ะ ค่ะ
rate หนึ่ง rate หนึ่งของเราพอเขาเอาตัวใหญ่เข้ามา
อืม
rate เราก็จะโดนลดลงมาก็เป็นรอยต่อที่เขาเข้ามาพอดีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็พอตอนที่คบกันก็มีปัญหาสัพเพเหระเต็มไปหมดเลย
คือช่วงแรกที่คบกันก็คือเราไม่ได้คิดว่าคนสนใจเรามากขนาดนั้นก็ทำตัวปกติอะก็ไปเดินห้างกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้ว
นู่นนี่นั่น
อืม
เผอิญมีกอสซิปเล่มหนึ่งก็ไปถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลง แล้วก็ กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะว่า
ตอนนั้นผมก็มีคดีไม่ดีอยู่เยอะครับก็พลาวๆอยู่
เช่น
เยอะ
เรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเงี้ยแหละครับเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
เหมือนเขาก็เริ่มไปขุด รูปเก่าๆมาค่ะแบบว่าแบบมีประวัติเคยคบผู้หญิงในวงการคนไหนบ้างออกมาเต
โอ็
มไปหมด้ แล้วก็จะเป็นรูปแบบอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อื
เต็มไปหมด
บ้างแหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันงานแหม
เยอะ เยอะ
เดี๋ยวนะอยากรู้ว่า do you like cat อ่ะจากไอ้คุยแมวเนี่ย แมวชอบแมวไหมส่งกันไปส่งกันมาส่งกันไปส่งกันมาจุดไหนคือจุดที่เราเขาว่าคิดไม่ซื่ออยู่แล้วจุดไหนคือจุดแรกที่เรารู้ว่าเฮ้ย
คนนี้โอเคนะ
จีบว่ะ
จุดไหนอะ
รู้สึกว่าตลกดีคุยกับคนนี้แล้วมัน
ครับ
ฮาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดแค่นั้น
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราบังเอิญโสดอยู่ด้วยป่ะ
เอา
ตอนนั้นก็โสดอยู่ค่ะเพิ่งเลิกกับตอนที่เขาเข้ามาเพิ่งเลิกกับแฟนได้2 วัน
โอ้
อื้อฮือมันช่างใช่
บ้า
อะไรจะพอดีขนาด
จังหวะเวลาใช่
มันช่างแบบ
นั้น
2 วันใช่
เป๊ะมากครับผมโชคดีมากครับก็เลยแบบคุยกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จนจุดนึงเขาก็รู้ผมก็รู้เลยถึงจุดที่ว่าผมต้องเลือกทางผมแล้วว่าผมจะยังไงนี่ความคิดในหัวเลยว่า ด้วยความที่เขาเป็นใครเราต้องให้เกียรติเขามากที่สุด ผู้ชายลายพร้อยอย่างผม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะชนะติดหลังไปเรื่อยทั้งชีวิตมันไม่ดีแน่ๆเขาอยู่ที่สว่างมากไอ้เรามันอาจจะดู dark side ตอนนั้น
ค่ะ
ผมบอกคุณตู่ครับผมขอเวลาสัก 2-3 วันได้ไหมถามทำไมผมอยากเล่าที่ผมผ่านมาทั้งหมดว่าผมเคยอะไรไงบ้างรู้ว่าผมมาจีบผมอยากให้รู้ story ผมทั้งหมดว่าผมเคยแย่ยังไงแล้วมีอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมแบบโอเคบ้างแต่เรื่องแย่จะเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวก่อนความไม่ดีนี่เล่ากัน3
ฟังไหม
วันเลยเหรอ
3 วัน 3 คืนครับ
โอ้เล่าตั้งแต่มัธยมค่ะจนถึงปัจจุบันที่รู้จักกัน
ถ้างั้นเราจะใช้เวลา3
มันก็
วัน
ครับมันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรยังไงว่าผมมาต่างจังหวัดยังไงเรื่องที่ผ่านมาเป็นยังไงก็คุยกับเขาให้หมดแล้วผมก็บอกเขาขมวดท้ายว่า ผมเล่าหมดทุกอย่างแล้วแล้วผมมั่นใจว่าชีวิตนี้จะไม่มีอะไรที่ไปรู้จากปากคนอื่นถ้าไม่ใช่ผม
แต่อยู่ดีๆวันที่เราจะหันไปบอกว่าเราขอเวลา3 วันนะเราอยากเล่าตัวอย่างแปลว่าเรารู้สิว่าเขามีใจ
แน่นอนสิครับผมก็ต้องพอรู้บ้างแล้วครับ
นี่แสดงออกยังไงคะตอนที่เขารู้สึกว่าเขา
ก็ต้องพอรู้ ก็คิกคักคิกคักก็มีบอกว่าเดี๋ยวไปลองไปกินข้าวกันไหมเขาบอกได้เดี๋ยวเราเขาว่างๆก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปฏิเสธสักทีเดียวก็แปลว่าตราบใดที่ยังมี
ค่ะ
1% นั่นแปลว่ามีหวังครับผมคิดแบบนี้เสมอกับเขา
โอ้โฮ
PR เขาก็จะรู้จักนักข่าวเยอะ
ค่ะ
เขาก็เริ่มไปให้สัมภาษณ์นักข่าว
แฉกันไปแฉกันมาจนวินโดนถอดจากละคร
โดนถอดจากละครเพราะข่าวไม่ดีนั้นมีคอนสามเรื่อง
ตอนนั้นมีละคร 3เรื่อง
ถอดหมดเลยเหรอ
ถอดหมดเลยครับ
ตอนนั้นเครียด
เครียดมากครับ
เคยนั่งมองหน้ากันแล้วก็แบบ เขาก็น้ำตาไหลอะเพราะว่าไม่รู้จะ
มันไม่รู้ทางออกชีวิต
คิดไม่ออก
ก็คือรัก